กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งในเรื่องเกิดมาเป็นตัวร้ายที่รักเธอเกิดเรื่องแล้วฮา อาบน้ำเยอะใครสั่งใครสอนให้เจ้าทำแบบนี้เนี่ยนับวันยิ่งจะเหมิมเกลิ่มมากขึ้นทุกวันแล้วนะไม่ยอมฝึกวิชาและยังเที่ยวไปแอบดูคนอื่นอาบน้ำมาทั้งวันอีกเธอกำลังพูดถ,ถึงฉันอยู่หรือเปล่านะอย่างเจ้านะเคยทำประโยชน์อะไรได้บ้างไหมหรือว่าตัวตนที่แท้จริงของฉันถูกปปเปิดเผยแล้วอย่างนั้นเหรองั้นก็คงไม่มีวิธีอื่นแล้วเินะ โทษทีนะอาจารย์อ๋อข้าอ้าวเฮ้ยนั่นใครนะ่ะท,ท่านอาจารย์อย่าเพิ่งข้าเองนี่ก็ดึกมากแล้วนะทำไมเจ้ายังไม่ไปนอนอีกแล้วไปทำอะไรบนหลังคาห้องข้าน่ะ ก็คืนนี้ท้องฟ้าไม่มีเมฆเลยนะสิข้าก็เลยอยากจะออกมาชมดาวนหน่อยนะพระจันทร์ข้างนอกน่ะสวยมากเลยนะแต่หลังคาห้องข้าน่ะมุมดีๆมันไม่มีนะสิมองเห็นไม่ชัดด้วยก็เลยเปลี่ยนที่นั่งดูแล้วก็มาถึงห้องของแค่จะชมพระจันทร์ถึงกับต้องทาให้หลังคาของห้องข้าเป็นรูเลยอย่างนั้นหรือ <c oughs> คือว่าแสงจันทร์มันสวยขนาดนี้ก็เลยอยากแบ่งปันให้ท่านอาจารย์ได้ชมบ้างนะขอรับและที่อยู่ในมือของเจ้าเนะี่ยมันอะไรล่ะ อ๋อนี่คืออ๋อมันเป็นของจากภูเขาน่ะภูเขาหงตาอย่างไงละ่ะใช่แล้วมันจะทําให้มีความรู้สึกผ่อนคลายนะเมื่อไปกี่วันมาก่อนข้าซื้อของเล่นชิ้นนี้มาจากตรงตีนเขาน่ะนหนขอข้าดูหน่อยสิเฮ้ยข้ขขขาเคยใช้มันไปแล้วนะแต่ว่าของมันแรงนะท่านก็ได้ก็ได้สูบโชว์ไปเลยเด้ส่วนใหญ่แล้วสาวนมใหญ่จะต้องโง่ไม่ใช่หรือไงกัน แกรงตีเนียนว่ามันคือบุหรี่ไปก่อนก็แล้วกันนะโอ้ฟินเวอร์เลยอะเห็นไหมล่ะท่านอาจารย์ข้าแสดงให้ท่านเห็นแล้วนะถ้าเช่นนั้นแล้วก็ข้าขอตัวกลับบ้านก่อนนะก่อนที่ฟ้าจะมืดไปมากกว่านี้มีเช่นนั้นข้าอาจจะรบกวนเวลานอนของท่านถ้านอนดึกเดี๋ยวหน้าตาจะโทมเอานะขอรับไม่ต้องเดินมาส่งข้าก็ได้นะ ท,ทำไมยาบนโลกนี้มันแรงจ,จัดๆเลยวะเนี่ยไม่มีสิ่งอื่นเจียวปนเลยหรือไงบ<อ>ันทึกลับสิงยู่กิวคุณจะรับแต้มเื่งเด็กจากอาจารย์เชียนเสียวยุเอ20 Good drug, yeah, never run. we raw. hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your world Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We were never apart, drinking too young, way too much fun. Out in the sun, no when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights.